สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ เรามาดูจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณในอีก เก้า วันนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภ ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอพลังงานชาวราศีพฤษภค่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ ในช่วง เก้า วันนี้คะ สามเหรียญนะคะ การพูดคุยปรึกษาหารือนะคะ การวางแผนนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ หรือจะเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าต้องการที่ปรึกษาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ การพูดคุยปรึกษาหารือ การคิดทบทวน การวางแผนนะคะ ในเรื่องของอนาคต ว่าจะทำอะไร จะเริ่มต้นทำอะไร เรื่องการเงินนะคะ จะ จะเก็บออมตรงไหน จะฝากตรงไหนอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า เอ่อ วางแผนอนาคตของตัวเองใหม่ วางแผนที่จะเริ่มที่จะทำธุรกิจ เริ่มต้นทำอะไร พูดคุยอะไร ก็มีเหตุและผลวางแผนให้ดีๆนะคะ แผนที่หนึ่ง แผนที่สอง แผนที่สาม มีแผนสำรองอยู่เสมอ รัดกุมรอบคอบในทุกๆเรื่องนะคะ บางท่านกำลังที่จะได้เหมือนกับว่าคิดแพลนที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่นะคะ ราศีพฤษภค่ะ เก้าเหรียญนะคะ ช่วงนี้ถ้ารู้สึกเบื่อๆน้อยๆนะคะ หาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเต็มอิ่มกับบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะ อาจจะต้องออกไปหา adventure ใหม่ๆ สร้างพลังใจให้กับตัวเองนะคะ สร้างความสุขให้กับตัวเอง สร้างเขาเรียกว่า passion แล้วก็พลังใจให้กับตัวคุณเองนะคะ บางท่านอาจจะมีกิจการในเรื่องราวของการทำธุรกิจการเริ่มต้นอะไรแบบนี้ ก็คุยแล้วก็ปรึกษาหารือนะคะ กับ partner หุ้นส่วนนะคะ ของคุณให้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับข้อเอกสาร เกี่ยวกับในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ พบเจอพบรัก บางท่านอาจจะได้พูดคุยปรึกษาหารือเกี่ยวกับการขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าเกี่ยว เกี่ยวกับเรื่องของคนรักคู่ชีวิตที่กำลังที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ บางท่านกำลังเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาดูแลหัวใจนะคะ หรือว่าเปิดโอกาสที่จะได้ให้โอกาสใครบางคนที่กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นพลังงานเก่าๆที่กลับเข้ามาแล้วได้พูดคุยกันในความสัมพันธ์ว่าจะไปต่อยังไงในความสัมพันธ์นะคะ คุณจะให้โอกาสเขาไหมนั่นเองนะคะ หรือว่าคุณจะเดินหน้าต่อนะคะ มีให้คุณได้เลือก เพราะฉะนั้นในตัวตนของคุณแล้วคุณสามารถเลือกและตัดสินใจได้ว่าว่าจะไปต่อเขาไหมหรือว่าจะหาคนใหม่นะคะ ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจนะคะ เรื่องของการ ทำธุรกิจเช่นกันนะคะ ก็ พูดคุยเจรจาให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรกับใครก็ต้องรัดกุมในเรื่องข้อเอกสาร แล้วก็ป้องกันมิจฉาชีพคนไม่ดีหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นได้นะ เพราะว่ามันจะเกิดในเรื่องของการเสียใจหรือว่าบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ถ้ารู้สึกว่าอะไรที่มันเสียใจหรือว่ามี toxic มีประเด็นไปแล้วจงให้อภัยอโหสิกรรม แล้วเราก็เดินหน้าต่อนะคะ สองไม้เท้านะคะ การวางแผนอนาคตนะคะ คุณกำลังที่จะได้เขาเรียกว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยสำหรับบางท่านนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support อุปอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ได้โยกย้ายบางท่านมีเกณฑ์ได้โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัย หรือว่าการเดินทางไกลการเดินทางต่างประเทศนะคะ หรือว่ามี plan บางสิ่งอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอให้ plan ยาวๆนะคะ plan ยาวๆ มองไกลๆ ใจเย็นๆ นิ่งๆ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามนะคะ อย่าใจร้อนนะ เพราะความใจร้อน หรืออารมณ์วู่วามบางอย่างมันจะทำให้เราพังแล้วเสียใจนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ ช้าๆก่อน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ใช้ได้นิ่งๆ แล้วก็ใจเย็นๆ มีเหตุและผลให้มากๆนะคะ แล้วคุณจะมองเห็นสถานการณ์ แล้วก็มองเห็นปัญหา toxic นั้นออก ประเด็นนั้นออกนะคะ King of Wands นะคะ จงเป็นคนที่แบบลุยในเรื่องของงานมาก ถ้าใครรู้สึกว่ากำลังลุยในเรื่องของงาน กำลังที่จะขาด passion ขาดพลังอะไรอยู่นะคะ เขาเรียกว่าจงหาดึงดูด passion inspire กับใครบางคนที่เป็นผู้นำที่ทำงานเก่งนะคะ เช่นอาจจะออกไปหาแล้วมองผู้คนเห็นผู้คนแล้วรู้สึกว่าคนนี้ทำงานเก่งจังเลย คนนี้มีไฟมีพลังจังเลย ดึงดูดพลังนั้นเข้ามาด้วยการมองด้วยการสนใจด้วยคำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะได้แรงบันดาลใจนะคะ กับตัวเองแล้วทำให้คุณมีพลัง active มากขึ้นนั่นเองนะคะ ในเรื่องของงานนะคะ การทำ เอ่อ เขาเรียกว่าการทำธุรกิจการ การทำหน้าที่การงาน ถ้ากำลังที่จะมองหาอะไรใหม่ๆค่ะ ทำสิ่งที่ตัวเองมีความสุขนะคะ อาจจะทำในเรื่องของการเดินทาง อาจจะทำในเรื่องของการท่องเที่ยว อาจจะทำในเรื่องของการค้นหาความสุขของตัวเองอย่างแท้จริงให้เจอแบบนี้ก็ได้ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าได้เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้น บางท่านมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะคะ จากแดนไกลทางไกล หรือว่าการเดินทางไกลทำให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆ ได้ไอเดียใหม่ๆ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่าได้เปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวไปเลยนะคะ จากความวุ่นวายสู่ความสงบ หรือว่าการค้นหากับตัวคุณเอง บางท่านได้เขาเรียกว่าออกเดทจากกับคนทางไกล หรือว่าได้ ได้สิ่งใหม่ๆจากคนแดนไกลทางไกลนะคะ หรือว่าคนทางไกลเดินทางมาหานะคะ บางท่านได้พบเจอคนรักคู่รักนะคะ แดนไกลนั่นเองนะคะ เรามาดูว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ โอกาสที่กำลังจะเข้ามา บางท่านกำลังมองหาโอกาส บางท่านกำลังรู้สึกอะไรที่มันอยู่ตัวแล้วในช่วงนี้ หรือว่ากำลังหาไฟให้กับตัวเองค่ะ Princess of Cup นะคะ จงวิ่งเข้าหาโอกาส จงวิ่งเข้าหาไอเดีย จงวิ่งเข้าหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ ไพ่กำลังบอกให้คุณได้ เขาเรียกว่ากล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเอง กล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ความรู้ความสามารถนะคะ ในตัวตนของคุณ ดี ไอ วาย นะคะ ความเป็นสีสัน เช่นชอบการแต่งตัวก็อาจจะทำงานทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตัว ทำอาหารนะคะ ถ้าใครอยากมีอาชีพเสริมขึ้นมานะคะ ใครอยากทำงานอิสระงานเสรี ก็จะต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะ ความคิดสร้างสรรค์จะทำจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานแล้วก็อาชีพนั้นๆนะคะ บางท่านถึงเวลาที่จะแบบปลดปล่อยปล่อยวางกับตัวเองแล้ว รีไทร์ตัวเองแล้ว ก้าวเข้าสู่โหมดในเรื่องของหน้าที่การงานที่อิสระเป็นเรื่องของอิสระในเรื่องของเวลา เรื่องของสุขภาพ แล้วก็ทุกๆเรื่องที่อยากทำอยากต้องการ ก็ต้องวิ่งเข้าหาโอกาสแล้วก็สร้างโอกาสนั้นขึ้นมานะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างสร้างด้วยอนาคตของคุณเองนะคะ เรื่องราวของการไกล่เกลี่ยการพูดคุยการประนีประนอมนะคะกำลังจะเกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างที่ตึงเครียดบางสิ่งบางอย่างที่เป็น toxic เป็นประเด็นนะคะในอนาคตจะเกิดเรื่องของการประนีประนอมการพูดคุยการไกล่เกลี่ยที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะจงใจเย็นๆนะคะแล้วก็ ในอนาคต คุณสามารถที่จะพูดคุยแล้วก็ประนีประนอมกับบางอย่างได้นะคะอาจจะเป็นเรื่องของใครที่เข้ามาเอ่อ support ดูแลนะคะอาจจะปรึกษาผู้ใหญ่อาจจะปรึกษา ใครที่คุณพ่อคุณแม่ที่ให้ที่ให้คำปรึกษาได้นะคะในเรื่องของข้อประเด็นหรือว่าปัญหานั้นๆนะคะอาจจะทุกอย่างมันไกล่เกลี่ยและพูดคุยได้นะคะ กับปัญหาและ toxic นั้นๆก็ใจเย็นๆนะคะนิ่งๆนะคะอนาคตบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเร็วๆนี้ก็อาจจะดูช้าๆดูไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวในเร็วๆนี้มันอาจจะมีสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นและบางสิ่งบางอย่างที่มันไปต่อได้นะคะมันอาจจะไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่รู้สึกว่ามันมันมัน flow มันมีความสุขมันมีพลังงานที่ดีนะคะแต่ก็ต้องปล่อยวางกับปัญหาหรือว่า toxic บางสิ่งบางอย่างที่เรายังไม่สามารถที่จะจัดการได้นั่นเองนะคะใจเย็นๆช้าๆนะคะ เรามาดูคำตอบของไพ่นะคะ unlikely ไม่เป็นหนังใจหวังแน่นอนนะคะ there's something better นะคะบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เป็นหนังใจหวังบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ไม่ใช่อย่างที่เราคาดหวังคาดคะเนไว้แต่ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าไพ่กำลังบอกให้คุณหาสิ่งที่ดีกว่า there's something better มองหาสิ่งที่ดีกว่ามองหาช่องทางทางออกในสิ่งที่ดีกว่าเริ่มต้นในสิ่งที่ดีกว่านะคะไม่ว่าเรื่องอะไรค่ะ เราทำดีเราต้องได้ดีนะคะเรากำลังก้าวเดินหน้าเรากำลังสร้างชีวิตด้วยตัวของเราเองพบคู่ชีวิตในอนาคตก็พบคู่ชีวิตที่ดีกว่าถ้าตอนนี้กำลังตัดจบอะไรมานะคะคู่บุญบารมีด้วยกันถ้า อะไรที่เป็น toxic เป็นประเด็นอะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่อยู่ที่คุณตัดสินใจและมองหาสิ่งที่ดีกว่าค่ะมันมีสิ่งที่ดีกว่ารอคุณอยู่เสมอมันมีช่องทางทางออกในชีวิตที่ดีกว่ารอคุณอยู่เช่นกันนะคะเป็นพลังใจให้กับชาวราศีพฤษภนะคะก็ระวังในทุกๆเรื่องรอบคอบมีสมาธิสติกับตัวเองเสมอนะคะแล้วก็วางแผนใหม่ทำสิ่งใหม่ๆที่ใจต้องการแล้วก็รอผลลัพธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นข่าวดีแดนไกลทางไกลการเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นขอบคุณมากสำหรับชาวราศีพฤษภเลยเรามาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ